ไขปริศนาเปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หรือที่บางตำราเรียกว่า เส้นกรรม เป็นลายมือที่ไม่ใช่ทุกคนจะมี และถือว่าเป็นลายมือพิเศษที่สะท้อนพลังบุญบาปของเจ้าชะตาอย่างชัดเจน ผู้มีเส้นนี้มักเป็นคนมีชีวิตไม่ธรรมดา บางช่วงขึ้นสูงส่งดังฟ้าเปิดทาง แต่บางช่วงตกต่ำดิ่งลึกอย่างไม่ทันตั้งตัว ในตำราโบราณกล่าวไว้ว่า เส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เปรียบเหมือนดาบสองคม หากเจ้าของลายมือประพฤติดี จะกลายเป็นเกราะคุ้มครอง ดึงดูดโชคลาภ แต่หากทำผิดศีลผิดธรรม จะกลายเป็นแรงกรรมย้อนคืนมาอย่างรุนแรง สำหรับต้นปีพ.ศ. 2569 มกราคมถึงเมษายน ถือเป็นช่วงที่ดาวราหู ดาวเสาร์ และดาวเกตโคจรมาทับเส้นชะตาพอดี พลังกรรมจึงทำงานเข้มข้นที่สุด ผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะต้องใช้สติและบุญคุ้มครองมากกว่าปีใดๆ เพราะสิ่งที่ต้องระวังในปีนี้อาจพลิกชีวิตทั้งด้านดีและร้ายได้ ผู้มีเจ้ากรรมนายเวรตามติด เส้นนี้หมายถึงเจ้าชะตามีกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ บางคนอาจเคยทำให้ผู้อื่นผิดหวัง เสียใจ หรือถูกเบียดเบียนในอดีตชาติ ชีวิตพลิกผันง่าย ไม่มีความราบเรียบ ยากที่จะดำเนินชีวิตเรียบง่ายเหมือนผู้อื่น มักมีเหตุการณ์ใหญ่ๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเสมอ ดวงชะตาแรง ผู้มีเส้นนี้ไม่ใช่คนธรรมดา มักถูกดึงไปอยู่ในจุดที่คนจับตามองเสมอ ญาณสัมผัสและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนที่มีเส้นกากบาท มักมีลางสังหรณ์แม่นยำ หรือได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บททดสอบชีวิต เส้นนี้คือบทเรียนแห่งกรรมที่จะทดสอบความอดทนและศีลธรรมของเจ้าชะตา ในปี 2569 บทบาทของเส้นนี้จะเด่นชัดมาก เพราะดวงดาวใหญ่หมุนแรงเข้ากระทบโดยตรง สิ่งที่ต้องระวังในช่วงต้นปี 2569 ด้านการเงิน ระวังการสูญเสียเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนหรือการช่วยเหลือคนอื่น อาจมีเหตุฉุกเฉินที่ต้องใช้เงินเช่น ญาติป่วยกระทันหัน หรือซ่อมบ้าน รถ มีโอกาสถูกหลอกลวงจากคนรู้จักหรือการลงทุนออนไลน์
วิธีแก้ เก็บเงินสำรองอย่างน้อย 20% ของรายได้ หลีกเลี่ยงการค้ำประกันให้ใครทั้งสิ้น ทำบุญปล่อยสัตว์น้ำหรือช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพื่อเสริมโชคการเงิน ด้านการงาน ช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ จะเจอแรงกดดันจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงาน ระวังการถูกหักหลังทางธุรกิจ หรือการเซ็นสัญญาที่ไม่โปร่งใส บางคนอาจถึงขั้นต้องเปลี่ยนงานอย่างไม่ทันตั้งตัว วิธีแก้ ตรวจสอบเอกสารสัญญาอย่างละเอียด หลีกเลี่ยงการพูดมากเกินไปในที่ประชุม สวดมนต์ไหว้พระปางนาคปรก เพื่อเสริมความมั่นคง ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอรักซ้อน หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ระวังการทะเลาะเพราะเรื่องเงินหรือครอบครัว ความรักในปีนี้มีความเสี่ยงต่อการแตกหัก หากไม่หันหน้าเข้าหากัน วิธีแก้ ทำบุญร่วมกับคนรัก เช่น ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นคู่ ใช้ความจริงใจและการให้อภัยเป็นเกราะคุ้มครอง สวดบทเมตตัญจะทุกคืน ด้านสุขภาพ ผู้มีเส้นกากบาทปีนี้ต้องระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเลือด หัวใจ และระบบประสาท ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง โดยเฉพาะเดือนมีนาคม สุขภาพจิตจะอ่อนไหว มีความเครียดสะสม วิธีแก้ ตรวจสุขภาพประจำปี หมั่นนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ งดของมึนเมา และลดการกินเนื้อสัตว์ใหญ่ ด้านโชคลาภ โชคลาภในปี 2569 ไม่ใช่โชคจากการเสี่ยง แต่เป็นโชคที่มาจากบุญและการให้ทาน มีโอกาสได้โชคจากการช่วยเหลือผู้อื่น หรือได้ลาภแบบฟ้าเปิด เลขที่เกี่ยวข้องกับวันเกิด พ.ศ.ของตนเองจะให้โชค วิธีเสริม ทำบุญกับเด็กกำพร้าหรือโรงพยาบาล บูชาพระพิฆเนศขอพรเรื่องโชคลาภ ปี 2569 เป็นปีที่เส้นกากบาทสะท้อนกรรมเก่าแรงที่สุด ผู้ที่เคยเอาเปรียบทางการเงินจะถูกคนหักหลังเรื่องเงิน ผู้ที่เคยผิดคำพูด ผิดสัญญา จะเจอสถานการณ์ที่ถูกคนผิดสัญญาคืน ผู้ที่เคยทำร้ายผู้อื่น จะเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ กรรมใหม่ที่ต้องระวัง การพูดโกหก การเอาเปรียบเล็กน้อย ก็อาจสร้างเคราะห์ใหญ่ได้ การใช้เงินผิดทาง อบายมุขจะทำให้ดวงตกอย่างรุนแรง
ในทุกค่ำคืนก่อนที่เราจะวางหัวลงบนหมอน การน้อมจิตไปในทางบุญ คือกุญแจสำคัญ ที่จะเปลี่ยนพลังงานชีวิตของเราให้บริสุทธิ์และทรงพลัง ทุกถ้อยคำที่เราพูดก่อนนอน เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์แห่งบุญ ที่เราหว่านลงไปในจิตใต้สำนึก เมื่อเราหลับเมล็ดพันธุ์เหล่านั้นจะงอกงามเป็นโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง และความมั่งคั่งในวันใหม่ บุญเปรียบเหมือนพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลลึกซึ้งกับชีวิต มันเปิดประตูที่ปิด เปิดทางที่ตัน ทำให้คนที่เหมือนกำลังจะล้ม กลับยืนขึ้นมาได้ คนที่กำลังตกทุกข์ได้สุข คนที่ขาดได้เพิ่มพูน และคนที่จนได้ร่ำรวย ดังนั้นคำพูดก่อนนอนที่ถูกต้อง และเปี่ยมด้วยพลังบุญ จึงเป็นเหมือนกุญแจทองที่จะไขเส้นทางแห่งโชคลาภความสำเร็จและความสุขสมบูรณ์ ข้าพเจ้าขอกราบขมา ต่อองค์พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ต่อเทวดาทั้งหลาย ต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสรรพสัตว์ทั้งปวง หากข้าพเจ้าเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งที่รู้หรือไม่รู้ ขอโปรดอโหสิกรรมให้ ขอให้ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า เพื่อให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งกรรม การกล่าวขอขมาก่อนนอน เปรียบเหมือนการล้างใจให้สะอาด เมื่อใจสะอาด บุญจะหลั่งไหลได้ง่าย ความมั่งคั่งจึงเข้ามาโดยไม่ติดขัด คืนนี้เป็นคืนแห่งบุญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญที่ได้ทำมาทั้งหมด ทั้งบุญเล็ก บุญใหญ่ บุญที่ทำด้วยกาย วาจา ใจ บุญที่เคยให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา บุญที่เคยช่วยเหลือผู้อื่น ขอรวมบุญทั้งหมดนี้เป็นแสงสว่าง โอบล้อมตัวข้าพเจ้า ขอให้แสงบุญนี้เปล่งประกายออกไป ส่องนำทางชีวิต ให้มีแต่ความร่ำรวย ความเจริญ ความสุข ความโชคดี ขอให้ดึงดูดทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภมหาศาล เข้าสู่ชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอเปิดหัวใจรับความมั่งคั่ง ขอให้บุญกุศลนำพาเงินทองไหลมาไม่ขาดสาย ขอให้ดวงชะตาของข้าพเจ้า เบิกบาน เปิดกว้างต่อความร่ำรวย ขอให้ฟ้าดิน เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดประตูทรัพย์ เปิดเส้นทางโชคลาภให้แก่ข้าพเจ้า การพูดเช่นนี้ก่อนนอน เป็นเหมือนการยืนยันกับจักรวาลว่า เราคู่ควรกับความร่ำรวย และเรายินดีที่จะรับบุญนั้น
แม้ปี 2569 จะมีสิ่งที่ต้องระวังมาก แต่เส้นกากบาทก็ยังมีพลังแห่งปาฏิหาริย์ซ่อนอยู่ หากผ่านช่วงเคราะห์ร้ายต้นปีไปได้ ครึ่งปีหลังจะได้รับข่าวดีใหญ่ มีโอกาสเปลี่ยนงานแล้วรวย หรือได้ทำธุรกิจที่ตรงกับบุญเก่า จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่ทันคาดคิด โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิง หากทำบุญต่อเนื่องจะมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาในปลายปี ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือในปีพ.ศ. 2569 ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงต้นปี คือมกราคมถึงเมษายน เพราะเป็นเวลาที่เคราะห์กรรมถูกกระตุ้นแรงที่สุด ทั้งด้านเงิน งาน ความรัก สุขภาพ และกรรมเก่า แต่ในขณะเดียวกัน เส้นนี้ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการปกป้อง หากเจ้าชะตาตั้งใจทำความดี สร้างบุญ อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร พลังของเส้นกากบาทจะกลายเป็นกุญแจไขประตูโชคลาภ เปลี่ยนเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นโอกาส และดึงดูดความร่ำรวยอย่างไม่คาดคิดในครึ่งปีหลัง เส้นกากบาทกลางฝ่ามือคือสัญลักษณ์แห่งพลังกรรมและปาฏิหาริย์ในเวลาเดียวกัน ผู้ที่มีเส้นนี้ในช่วงต้นปี 2569 ต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทระวังเรื่องเงินงานความรักและสุขภาพเป็นพิเศษ เพราะดาวเคราะห์และพลังกรรมจะส่งผลแรงในช่วงนี้ แต่หากทำบุญแก้กรรมและหมั่นตั้งใจทำความดี เส้นกากบาทนี้จะเปลี่ยนจากเคราะห์เป็นเกราะป้องกันภัย และนำทางให้คุณไปสู่ความรุ่งเรืองในครึ่งปีหลัง และอาจกลายเป็นเศรษฐีใหม่ได้ในที่สุด หากใครที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วชีวิตของท่านจะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน สาธุ สาธุ สาธุ